เฮ้ยเชลซีจะไปซื้อมาทำไมมาร์ค คูคูเรญ่าเนี่ยตำนานกองหลังเชลซีอย่างฟรองค์เลอเบิฟครับได้แสดงทัศนคติวิจารณ์มาร์ค คูคูเรญ่าครับว่าคุณภาพไม่ดีพอพร้อมบอกว่าไม่ต้องการเห็นไอ้แบ็คคนนี้เนี่ยลงสนามให้ทีมอีกต่อไปเราต้องบอกว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในตลาดซื้อขายนักเตะคว้าตัวมาร์ค คูคูเรญ่ามาจากไบรตันด้วยค่าตัวรวมประมาณหกสิบสองล้านปอนด์นะครับ ฤดูกาลนี้มาร์ค คูคูเรญ่าลงเล่นให้เชลซีไปแล้วเนี่ยยี่สิบสี่ นัดในทุกรายการทำไปสองแอสซิสต์ขณะที่ทีมผลงานน่าผิดหวังครับตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศและอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองเกมล่าสุดคูคูเรญ่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยครับเก็บคลีนชีทให้เชลซีเสมอกับลิเวอร์พูลและก็ฟูลแลมแบบไม่มีสกอร์เลยโอ้โหแต่ว่ายังไงก็ตามครับฟรองค์เลอเบิฟไม่ประทับใจฟอร์มการเล่นของคูคูเรญ่าได้แสดงทัศนคติกับ อี เอส พี เอ็น เขาบอกว่า หวังว่าริสเจมส์และก็เบนชิเวลจะหายกลับมาฟิตสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดเพราะเราต้องการพวกเขา เราไม่ต้องการเห็นคูคูเรญ่าลงสนามอีกต่อไปแล้วผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวและด้วยความเคารพนะแต่พูดง่ายๆเลยคือเขาไม่ดีพอจะเล่นให้เชลซี มันบ้าคลั่งมากๆเลยที่เชลซีซื้อคูคูเรญ่าเข้ามาด้วยค่าตัวหกสิบหรือเจ็ดสิบล้านปอนด์แต่เราสามารถเห็นได้เลยว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับการแข่งขันในระดับนี้นะโอ้โหฟรองค์เลอเบิฟไม่ประทับใจมาร์ค คูคูเรญ่ามากๆเลยตอนนี้แกไม่ต้องเล่นให้เชลซีอีกแล้วนะไม่ต้องลงสนามด้วยนะ อยากให้เบนชิเวลแล้วก็เรสเจมลงสนามมากกว่านะโอ้โห จะซื้อมาทำไมสิงห์บลูเชลซีมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นฟรองค์เลอเบิฟครับสับเลยเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเหมือนฟรองค์เลอเบิฟหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม